ลูกน้อยอ่ะ วันนี้น้องวินมาช่วยยายถอนกระเทียมครับน้องวินมาช่วยยายคำถอนกระเทียม ที่สวนลำไยบ้านใหม่เนาะ เร็วๆมาหายายเร็ววินมา มามาหายายเราวิน
มานี่มานั่งนั่งตังพี่ ตังพี่มานั่งพี่
เร็ว
เออลายยิกผักกาดอ่อนนะแม่ บักจอ จับมัน
กระเทียม กระเทียมโลละยี่สิบบาท น้องวินนะ ไปอ่ะ คำอ่ะ มามามา <laughs> อัพยืนนี้ อ้าว เอาใส่เท้า ไปไปช่วยยายมาทางนี้เร็วมา มามามาเดินมา ปล่อยปล่อยแม่มา มามาอย่างนี้มาอย่างนี้เร็ว มาช่วยยายคำเร็ว
ยี่การผักกาดมันให้แม่สักจออันนั้นอ่อน
ยายคำถอนกระเทียมนะ
เนี่ย มันอันมัน ลุไป มันเอี่ยเนี่ย
อ้าวช่วยยาย
เนี่ยเนี่ยเอาไปเนี่ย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 ที่เอาไปเนี่ยอันไปมันมีว่า มันฮักไปหมดเลยเนี่ย
เอาช่วยยายเหรอวิน
อ่ะเนี่ย
วางไว้ก่อน
เอาจอดูหน่อยก็อีหวยอี
อ้าววินช่วยยายกะ
อ่ะนั่งเดี๋ยวนั่งนี่ นั่งฮะ เนี่ยอ่ะนั่นน่ะ
นั่นวินอะ
นั่งดีๆ
นั่งดีๆวินนั่งดีๆนั่งดีๆ
นั่งดีๆยิ้มละยิ้มละ อย่างแหม่ได้
ใครชื่อน้องวินยกมือขึ้นครับเยั
คร บ้ วินไปโรงเรียนเนาะ ไปจ้ะ
ไปโรงเรียนกับพี่โมเดลเนาะ
พี่โมเดียวเนาะ วันนี้ไปไปหมดแหละ
ไปโรงเรียนก็เป็นควายกะ
ควายนี่ เป็นควายโว้โว้โว้นี่ เนาะ ควายโบโบโบนี่ ไปก่อน
ถอนกระเทียม
ไปตัวไอ้ไหมนี่เนาะ
กระเทียม ไปโรงเรียนกับไอ้ใหม่เนาะ
ไอ้ไหมเนาะ
มาวินเนาะ
ไปไปแอวไปอ่านเนาะอันมาได้ได้เคยเป็น อันนี้ก็มี ไปยาข้างใน สองโขง อืมอืมอืม ได้ยิกอินอ่อนๆอินได้จอ อืม ลูกอ่อนๆ
ยายคำนี่ขยันเนาะ
ลูกหรอ
เอาวินลกหอมลกหอม
แล้วคุณโกคุณมาตกใส่ คุณมาตกใส่แล้วคิ้วมันแง้มอ่ะ คิ้วมันเบี้ยหรือไอ้ขาวไปนี่
อ้าว
แดดลึกเออเนี่ย
วินทำหยังนะ ถอนกระเทียมกะ
เอาหมกมาก
ปุ่น ถอนกระเทียมกะ
หอม
เหม็น
เออจ้าเยอะหน่อยเนี่ยน่ะ ก็ยัง ปั๊มผมต้องใส่
วินครับ
อืม
วินขนกระเทียมไป
คุณกระเทียมไปไว้อันตู้พวก พูดถึงก็เก็บใส่รถ
รถเลยกะ
เออใส่แล้วกองมันนี่มันนี่
อืม รถมันนี่ ไปไหน
เปิ้นเอาไว้ตู้ผมว่าเอากองไว้ข้าง
แม่ตาสั่งห่างกิโลตาดึงนะ
โล
ปลงมาซื้อกี่กิโลนำว่า
เก้าสิบบาทอะ
อ๋อ